สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 4 เมษายนค่ะ ยอดจ้างงานเอกชน ADP สูงกว่าคาดเขย่าขวัญสั่นประสาทนักลงทุนก่อนเจอของจริง Non-Farm Payrolls วันศุกร์ ดัชนี ISM ภาคบริการขยายตัวช้าลง สวนทางกับตัวเลขภาคผลิตเมื่อวันก่อน ช่วยเบรกอารมณ์ตลาดไว้ไม่ให้เตลิดไปไกล ส่วนคุณเจพาวค่ะ กล่าวปาฐกถาณมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แทบไม่มีประเด็นอะไรใหม่ จับความเดิมๆได้ว่าไม่รีบ ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมให้มั่นใจว่าเงินเฟ้อลงจริง ยิวพันธบัตรสหรัฐยังคงปรับตัวขึ้นระหว่างวัน ก่อนย่อลงมาพักโดยยกฐานขึ้นตลอดสัปดาห์ Nominal และ Real Yield อายุ 10 ปี Wait and See จอดรอตัวเลขตลาดแรงงานแถว 4.36% และ 2% ตามลำดับ ส่วนทองคำสปอตเดินหน้าทำ New All Time Highs กำลังพุ่งผ่าน 23,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ส่วนทองดิจิตอลบิตคอยน์ค่ะ สัปดาห์นี้ร่วงลงไปทดสอบแนวรับ 65,000 เหรียญหลายครั้งแล้วกลับขึ้นมา ล่าสุดยังคงย่ำฐานสะสมพลังเหนือ 66,000 เหรียญ จีนฮ่องกงหยุดเชงเม้ง วันนี้จัดเข้าเดี่ยวๆ KT Blockchain รวมถึง 2 กองทุนหุ้นญี่ปุ่นซึ่งเพิ่ง rebound วันแรกด้วยก็ดีค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,375.69 จุด ลบ 0.27% มูลค่าการซื้อขาย 41,843 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งกรอบแคบดีกว่าภูมิภาคเล็กน้อย แรงซื้อในกลุ่มพลังงานโรงกลั่นรับราคาน้ำมันพุ่ง หลังความขัดแย้งตะวันออกกลางขยายตัว กลุ่มปิโตรเคมีได้แรงหนุนจาก PMI จีนสหรัฐฟื้นเป็น sentiment เชิงบวกหุ้นในกลุ่ม commodity และกลุ่มค้าปลีกที่ปรับตัวขึ้นลุ้นอาทิตย์หน้าบอร์ดดิจิ t a ลวอลเล็ตชัดเจนขึ้น ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 80,070 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.28% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.02% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 36 บาท 71 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าตามสกุลเงินอื่นในภูมิภาคยังไม่มีปัจจัยใหม่ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบจากแรงเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้ นิกิปิดไปที่ 39,451.85 จุด ลบ 0.97% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยปรับตัวตามทิศทางตลาดหุ้นในเอเชีย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยสหรัฐ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,069.30 จุด ลบ 0.18% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 3 เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดหลังจากคุณโจมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณไม่เร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ 39,127.14 จุด ลบ 0.11% S&P 500 ปิดที่ 5,211.49 จุด บวก 0.11% และ NASDAQ ปิดที่ 1,277.46 จุด บวก 0.23%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลภาคบริการที่อ่อนแอกว่าคาด และเงินเฟ้อยูโรโซนที่ลดลงตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่า ECB จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง CAC 40 ปิดที่ 8,153.23 จุด บวก 0.29% DAX ปิดที่ 18,367.72 จุด บวก 0.46%และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,937.44 จุด บวก 0.03%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคบริการชะลอตัวลงติดต่อกันเดือนที่ 2 ซึ่งอาจส่งผลให้เฟดเริ่มพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยของเฟด ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธเพิ่มขึ้นมา 0.33%ปิดที่ 85 ดอลลาร์ 43 เซนต์ต่อบาร์เรล ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกันวันที่ 4 หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากนี้ค่ะ ราคาน้ำมันยังได้แรงหนุนจากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลาง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาด ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 0.48%ปิดที่ 89 ดอลลาร์ 35 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันพุธ เนื่องจากนักลงทุนขานรับถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดที่แสดงมุมมองบวกต่อภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยของเฟด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวก 1.45%ปิดที่ 2,315 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ